ยกให้เป็นศิลปินนักร้องมากความสามารถสำหรับโต๋ ศักดิ์สิทธิ์หนุ่มหล่อละมุนครับที่มาพร้อมกับเปียโนคู่ใจที่เป็นเอกลักษณ์ล่าสุดหนุ่มโตก็ได้จัดคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่ที่มีชื่อว่า PIANO and I The First Concert งานนี้ก็ยกทัพครับเหล่าศิลปินชื่อดังมาร้องเพลงให้ฟังกันแบบสดๆเลยอาทิโจอี้ภูวศิษฐ์ สแตมอภิวัฒน์ เจฟซาเตอร์ นนทนนท์ นุนิวชวรินทร์ เฟิร์ส Slot Machine และก็การ The Parkinson นะครับเรียกว่าขนความสนุกความตื่นตาตื่นใจพร้อมกับโชว์สุดพิเศษตลอดการแสดงให้แฟนๆได้ชมกันแบบจัดเต็มไปเลยครับ
ไม่ต้องกลัวว่าฉัน จะรักใครไม่ต้องห่วงว่าฉัน เปลี่ยนหัวใจฉันจะเป็นอย่างนี้ ตลอดไป ฉันขอให้เธอตกลง ฉันขอให้เธอตกลงรับปากสักคำได้ไหมว่าเธอจะยอมเปิดหัวใจ อยากขอให้รักฉันบางสายตาให้เธอมองมาที่ฉัน จะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจาก ฉัน
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ